สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาถึงตลาดแล้ว ดูซิว่าเรามีอะไรมาขายมั่ง ตลาดบัตเติลเฮด คอส กรีนคอส แล้วก็มีใบแมงลัก แมงลัก แล้วก็มีข่า ข่าจักบาทเนี่ยยายพิษ ขายจักบาท อ่ะ เจ้าเอา 20 บาท อันนี้ทำไมมีสามล่ะ <laughs> ไหม นี่ อันนี้มีสาม มีสาม มีสาม อันนี้มีสี่ นี่มีสี่อะ
น้อย
เนาะ
น้อยน้อย
สี่ อันนี้ผักยายนี่ ผักยาย อันนี้ก็ อันนี้หวานบ้าน หวานบ้าน อันนี้ยอดมะระ อันนี้ อันนี้สะระแหน่ อันนี้มะระ มะละกอ โอ้ย มีหลายอย่างมากเลย วันนี้น้องชายก็มาด้วยนู่น นั่งปอกข่าอยู่ <laughs> ยายพิษขาประจำ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะไปตลาดเก็บผัก วันนี้เดี๋ยวจะทำคลิปหลายหลายผักพื้นบ้าน เราจะเก็บผักใบชะพลูด้วย นู่นตรงนั้นก็ ไอ้นี่ งามๆ เนี่ยอะไรนะ เราจะเก็บอันนี้ไปด้วย เห็นไหม ผักหวานบ้าน ผักหวานบ้าน เอาไปให้ลูกค้าแกงอ่อม นี่ค่ะ ผักหวานบ้านเรางามมากเลยทุกคน นี่ เก็บผักหวานบ้านไปด้วยเนาะ เดี๋ยวไปดูพี่ทิพย์ โอ้ย มะละกอเราก็จะเอาไป นี่วันนี้สนุกเลยแหละ เราจะไปขายผัก แล้วก็เอาผักพื้นบ้านไปด้วย ไปเอาที่นา ไปเอาที่สวนกับยายด้วย เดี๋ยวไปดูยายพิษเก็บผักดีกว่า <coughs> เดินไปสวนกัน แล้วก็จะไปถ่ายคลิปอยู่ในสวนกับของยาย เก็บผักไปขายให้ยายด้วยวันนี้ โอ้ ตำลึง ดูทุกคน นู่นนู่นนู่น ผักตำลึง ยอดเยอะเลยนะ ตำลึงก็งามจัง สวน เห็นไหม ยายพิษเก็บผักอยู่นั่น แล้วเราไปเก็บผักกัน วันนี้จะไปตลาด สนุกเลยวันนี้ นี่ใบมะขามนี่ก็ขายได้ดีมากเลยนะ นี่ ใบมะขามอ่อนนี่ นี่ เป็นสินค้านะทุกคน เป็นสินค้าหมดเลย นี่เห็นไหม แบบนี้เราก็จะเก็บไปด้วย สะระแหน่ พริก ไม่รู้จะมีเวลาเก็บพริกไหม นี่ พริกเยอะเลย อันนี้จะเก็บต่อกันได้หลายวันอยู่ โอ้ อันนี้อะไรนี่ หนอน หนอนเจาะเยอะเลยบ่ยายพิษ โอ้ ผักปลอดสาร แล้วก็ไปล้างๆ แล้วก็แถมลูกค้าก็ได้ โอ้ หนอนล่อเล็ม พ้อโตมันบ่ หูย มีหนอน เก็บไปกี่แถวแล้วยายพิษ ใหญ่ๆ นี่เก็บหมดแล้วใช่ไหม เอ้า ไอ้นั่นเด กรีนโอ๊กเลย เอาอะเนาะ กรีนโอ๊กก็เอา เหลือแต่ไอ้นี่ นี่ บัตเทิลเฮดที่เขาจองแล้ว โอ้โห ได้ดู อันนี้ นี่ กิ๊บฉันหลุดเลย ถอย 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 เก็บใส่กะละมัง เต็มเลยเหรอ เต็มแล้วบ่ ระวังง่วม ง่วม ง่วมเด้อ ดูสิ อันนี้ถ่ายคลิปอยู่ ว้าย งามมากเลย โอเค เก็บใส่อันนั้นกะละมัง วิธีเก็บรักษาผักให้ถึงไอ้ตลาดสดๆ ก็ใส่ผ้าเนี่ย ใส่ผ้าเปียกๆ แบบนี้ เอายกขึ้นตรงนี้ไป ยายพิษขึ้นก่อน เอาไปเลยบ่ เอาไปค่ะ ได้เท่าไหร่แล้ววะ เออ เดี๋ยวเก็บสะระแหน่ โอ้ หมดไปแถวหนึ่งยาวๆ แถวที่สองพอแล้วบ่ แถวที่สองเอาหมดไหมนี่ บ่จะเอาหมดบ่
เอาหมดแล้ว
เออ แถวนั้น แถวนั้นเอาหมด แล้วก็ไอ้นั่นน่ะ หรือจะเอาแค่นี้
เดี๋ยวเก็บใส่กระมังนั่นก็ได้
มันต้องเอากรีนโอ๊ก เดี๋ยวเราเก็บไอ้นี่ด้วย เก็บสะระแหน่ สะระแหน่เอาใส่ไหน เอาใส่นี่เนาะ เก็บสะระแหน่ สะระแหน่จะไปเป็นต้นแบบนี้เลยนะทุกคน เผื่อลูกค้าอยากจะเอาไปปลูก ก็ปลูกได้ ปลูกต่อได้เลย เราก็เก็บใบเหลืองๆ ใบแก่ๆที่เขาร่วงๆนี่ออกเพื่อความสวยงามเนาะ ต้นหนึ่ง ถ้า10 บาทนะใส่5ต้น มันจะถูกต้นละ2 บาท 2 3 ได้10 บาท งามมากเลย อันนี้3เดี๋ยวนะจะให้ดู 4 5นี่จ้ะ บ้านนอกเรา5 บาท10 บาทก็ซื้อกินได้นะ ต่างจังหวัดขายไม่แพง นี่10 บาทสะระแหน่10 บาทจ้า นี่เห็นไหมลูก เราก็จะทำแบบนี้ ม้วนรากเข้าไปด้วยนี่ ถ้าลูกค้าอยากได้ไปปลูกก็ ใช้ได้เลย นี่จ้ะ ใส่กล่องโฟม สวยงาม เอาสีไอ้นี่ออก จะมี เหลือง ไปขายผักถ้าเรามีสินค้าไปได้ทุกวันนะทุกคน สนุกจะตาย แต่เราไม่ว่างเนาะ เราก็ทำงาน ที่ร้านด้วย เปิดร้านขายโน่นนั่นนี่ จบกับการเกษตรนี่แหละ โอ้สี่แล้ว ก็เลยไม่ได้ ไม่มีเวลา ถ้ามีเวลาของทุกอย่างน่ะ จะเยอะกว่านี้อ่ะทุกคน ของเราจะเยอะ สินค้าจะเยอะ ไปขายของที่ตลาดนี่ สนุกมากเลยนะทุกคน ได้ประสบการณ์ชีวิตไปอีกอย่างหนึ่ง ดูพ่อค้าแม่ค้าแหละที่แน่ๆ ได้ซื้อกับข้าวมากินด้วย เราก็ไม่ต้องจ่ายตังค์ เรามีสินค้าไปแลกกัน 3 4 5 2 3 4 5 ทุกคน10 บาท 10 บาท 10 บาทได้แล้วนี่ สวยมาก วันนี้อย่าลืมมาหนังยางนะยายพิษ <laughs> นี่งั้นเอานี่ก่อนนี่มันจะแกะ เอากรีนโอ๊กก่อนยายพิษ กรีนโอ๊กก่อน กรีนโอ๊กก็เต็มแล้วนี่แถวนี้ เต็มแล้วเด้อ โอ้ยจับแรงไม่ได้ตัวนี้มันกรอบมากเลยกรีนโอ๊กเรา ดู ไปเหลืองๆข้างล่างออก กล้องอยู่ไหนนี่โอ้ กรอบมากเลย กรอบกรอบโอ้ต้องเก็บนี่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  แกงใส่เห็ดนี่ แมงลัก นี่ก็จะมีใบแมงลักด้วย ไปหอดน้ำไปหอดห้องจังจุ่มน้ำเอาน้ำไปนั่ง โอ้ ดูสองต้น <laughs> ไปเรื่อยเลย โอ้กรีนโอ๊กดูดูดู เต็มถาดเลย โอ้ย งามมาก โอ้ยกรอบ จับโอ้ยหักหมดแล้ว หมดแล้ว หวาน มากเลย จับแรงไม่ได้เลยยาย ระวังไป อันนี้เอาไว้พูดเนาะ พูดอันนี้ไม่ต้องเอาเนี้ยติ่งมันนะ มีอะไรนี่ ขี้มันบ้งเลย ถ้าปล่อยไว้เลยอายุก็ไม่ได้หรอกมันจะเป็นหนอน ต้องเก็บเวลาอันสมควร เสร็จแล้วเราก็มาล้างทำความสะอาดกล่องโฟมให้หมดทุกอย่างแล้วก็ลงใหม่ ที่เราจะลงใหม่นี่แหละ กล้าผักเราจะพอ อุ้ยยังไม่ได้เอาใส่ไอ้นี่เลยกล้าผักเราเนี่ยที่ไม่เอามาแดกเลย ไปทำนี่ เก็บผลผลิต นี่ก็ได้หลายอยู่นะ มีบัตเทิลเฮด เป็นดอก เดี๋ยวตอนเย็นค่อยไปส่งลูกค้าเลย
บอกไปผม
นั่นแหละข้างหลัง นั่น กับป๊อกล็อกน่ารัก เฮดนี่ก็หัวนะ บัตเทิลเฮด เข้าใจตั้ง เข้าใจตั้งชื่อ อุ้ย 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 ยายพี่
ผม
ดู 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 ดู
บ่ บ่เบิ่งดิ
บ่แม่น ติ ให้หาซอยพี่
บ่ บ่ซอย
นี่แน่ ห้อยไหม ล้างก่อน ล้างยายสวนมาหาหนอนน่ะ ยายสวนหาหนอน บัตเทิลเฮดนี่ที่หลบซ่อนหนอนเยอะแยะเลยนี่ เห็นลูลีอยู่นี่นี่ละมั้ง จากลูกค้า เป็นรอยเลย แอบไปกินอยู่ในนั้นนะ ห่อสวยมากเลย ล็อกล็อก
อันนี้ก็พอแล้วบ่ เอาจังได๋
พอแล้วมั้ง
อุ้ย ตายแล้ว อื่นจังเอาไปอีก ไม่เก็บอีกจังเอา ไม่เก็บแถวนั้นไม่เก็บซะ จังได๋ จังต่อกันเรื่อยๆ
เออ เก็บต่อมื้ออื่นเนี่ย เออ มื้ออื่นหนองบัวแดงกลับมา มื้อฮื้ออีก ต่อกันเลยนี่ ซุมนี่ยาวเหรอ
ไป
ต่อกัน 3 วันพอดี 3-4 วันหมด